พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบ
วันนี้ถือศีลแปดกันแล้วยัง การรักษาศีลแปดศีลอุโบสถก็ถือเป็นเรื่องดี ทำได้นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ท่านว่าไว้ว่าแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็เป็นอานิสงส์ได้ในการสั่งสมอบรม บารมีของตนให้เพิ่มพูนมากขึ้น วันพระชัดชัยก็ปรารภเรื่อง ชาวบ้านจะไม่ค่อยรู้ว่าความแตกต่างระหว่างสมาธิกับสติมันยังเป็นอย่างไร จริงๆเรื่อง สติสมาธิเนี่ย พูดไปเยอะแล้วพูดไปมากพอสมควร แต่ก็จะพูดให้เข้าใจอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ว่า สมาธินี่มันก็คืออารมณ์ที่สนับสนุนพฤติกรรม การงาน ในก็ที่มีคำกล่าวว่าเด็กคนนี้มันสมาธิสั้นก็คือ มีอารมณ์ ในการที่จะทำการงานได้สั้นน้อย สมาธิที่เป็นอารมณ์สนับสนุนพฤติกรรมก็คือสมาธิที่ต้องมีองค์ประกอบหรือสัมปยุตไปด้วยขันติบารมีหรือขันติธรรม ความอดทน เวลาใช้คำว่าเรามีสมาธิในการทำงานเนี่ยมันก็จะทำงานได้นานได้ทน ได้ยืนยาว คนที่มีคำว่าสมาธิสั้น ก็คือมีอารมณ์ในการทำการงานได้น้อย ไม่ได้มากแล้วก็คือไม่มีขันติบารมีหรือไม่มีความอดทนอดกลั้นเจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะย่อท้อ ไม่พร้อมที่จะประพฤติไม่อยากที่จะปฏิบัติ เรียกว่าทำงานสั้นลงน้อยลง คนที่มีสมาธิสั้นๆหรือมีสมาธิน้อย ถามว่าไม่มีสมาธิมีไหม มีก็คือคนบ้า คนบ้านี่เป็นคนไม่มีสมาธิเพราะว่าเป็นผู้ที่ มีการงานอันไม่สำเร็จประโยชน์ เหล่านี้เรียกว่า สมาธิในการสนับสนุนการงานส่งเสริมการงานหรือทำให้ พฤติกรรมของตนอยู่ได้ยาวนานในกิจกรรมการงานนั้นๆส่วนความหมายของคำว่าสตินะมันคือความ รู้เนื้อรู้ตัว รู้สึกตัว หลายคนอาจจะใช้คำสับสน ใช้คำ คือใช้คำฟุ่มเฟือยหรือใช้คำสับสนหรือใช้คำไม่ถูกต้องต่อพฤติกรรม สติแม้จะเป็นคุณเครื่อง ทำให้กรรมการงานหน้าที่ภาระทั้งหลาย ไม่ผิดพลาด เรียกว่าผู้มีสติเป็นผู้ที่ทำก็ไม่ผิดพูดก็ไม่ผิดคิดก็ไม่ผิดเนี่ย ก็จริงแหละ แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำให้เราทำการงานได้ทนได้นานนะ การงานทนนานนี่ไม่เกี่ยวกับสติมันต้องเกี่ยวกับสมาธิ ความจดจ่อจับจ้อง จริงจังแล้วก็ตั้งใจ แต่สติมันเป็นเครื่องพิจารณา ในกรรมการงาน ที่เราจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจอย่างใคร่ครวญพินิจพิจารณา เพราะฉะนั้นสติก็คือเครื่องระลึกได้ระลึกรู้ เป็นเครื่อง สนับสนุนกรรมการงานหน้าที่ พฤติกรรมของตนที่กระทำโดยสมาธิโดยวิริยะความเพียรโดยขันติความอดทน ให้มีความถูกต้องชอบธรรมให้มีความตรงต่อกระบวนทัศน์ของการงานนั้นๆต่อสิ่งที่เราลงไม้ลงมือกระทำนั้น ฉะนั้น เราจะไปพูดว่าทำงานอย่างมีสติ มันก็ไม่ได้ความหมายมาถึงว่างานนั้น ต้องยาวนานหรือต้องสำเร็จประโยชน์ด้วย ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า สติเมื่อมันเกิดขึ้นขณะหนึ่งขณะหนึ่งมันก็มีอุปการะคุณต่อจิตดวงหนึ่งดวงหนึ่ง และเมื่อมันมีอุปการะคุณต่อจิตดวงหนึ่งดวงหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งนั้นถ้าขณะจิตนั้นไม่ประกอบหรือไม่ประสัมปยุตไปด้วย สมาธิ ขณะจิตนั้นก็อาจจะมีแค่ตัวรู้เฉยๆไม่มีจิตที่สัมปยุตไปด้วยวิริยะความเพียรไม่มีจิตที่สัมปยุตไปด้วยขันติความอดทน มันก็จะมีแต่ตัวรู้เฉยๆรู้รู้รู้เฉยๆเท่านั้น งั้นรวมๆสรุปก็คือ คนมีสมาธิเป็นเครื่องสนับสนุนพฤติกรรมการงานของตน ให้ต่อเนื่องยาวนาน จึงมีคำกล่าวว่าจดจ่อจับจ้องจริงจัง จดจ่อจับจ้องจริงจัง ตั้งอกตั้งใจ เหล่านี้เป็นวลีที่ใช้ตัวแทนเรียกคุณลักษณะของคำว่าสมาธิ จดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจ แล้ววลีที่มีองค์ประกอบครบอย่างเงี้ยก็คือจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจเนี่ย ใช้เรียกแทนคำว่าสมาธิเนี่ย แล้วสมาธิมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนอกจากจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจมีคุณลักษณะอันประกอบไปด้วยคุณอย่างไรบ้างประกอบเครื่องประกอบของสมาธิมีอะไรบ้าง มันจะได้จดจ่อได้จับจ้องได้ความจริงจังได้ความตั้งใจก็ต่อเมื่อ สมาธินั้นต้องมีองค์ประกอบไว้ด้วยคุณสามอย่างก็คือวิริยะความเพียร ขันติความอดทน วิริยะความเพียรขันติความอดทน แล้วก็ตัวสมาธิเอง คือความจดจ่อความจับจ้อง ถ้ามีสามอย่างนี้มันก็ทำให้เครื่อง เรื่องที่เราเรียกขานว่าสมาธิหรือว่าอารมณ์แห่งสมาธิมันก็ รุ่งเรืองเจริญสนับสนุนให้พฤติกรรมการงานของเราทำได้อย่างยาวนานมั่นคงยั่งยืน เผชิญต่อปัญหาอุปสรรคขวากหนามเครื่องบีบคั้นทั้งหลายก็จะไม่ย่นย่อไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้ ผู้มีสมาธิมากๆสมาธิสูงๆก็จะทำการงานทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งน้อยทั้งมาก ทั้งยากทั้งง่าย ให้ได้สำเร็จประโยชน์ ดี เร็ว แล้วก็ ส่วนจะถูกจะผิดยังไม่ได้คิดนะ ดีเร็วเนี่ยพอได้แต่ถ้าถูกผิดนี่ยังไม่ได้เกี่ยว ต้องมีอะไรมาประกอบ มีสติเข้ามาประกอบ มีสติเข้ามาประกอบเพื่อพิจารณาการงานนั้นเพราะอะไรก็เพราะสติเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้เราก็ทำไม่ผิดพูดไม่ผิดคิดไม่ผิด ฉะนั้นสมาธิสติขันติความอดทนวิริยะความเพียรเนี่ยว่ากันจริงๆแล้วเรามีกันอยู่ทุกเวลา เรามีกันอยู่ทุกเวลาแม้ไม่เรียนพุทธศาสนาเราก็มี ไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเลยเราก็มี ศาสนาอื่นก็ เรานับถือศาสนาอื่นมันก็ปฏิเสธไม่ได้คำว่า ขันติความอดทนวิริยะความเพียรความจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจ เราปฏิเสธไม่ได้ แม้ที่สุดก็ปฏิเสธไม่ได้ในการใคร่ครวญพินิจพิจารณาหรือว่าความรู้เนื้อรู้ตัวก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีอยู่ รวมแล้ว วิริยะความเพียรขันติความอดทน สติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว หรือความจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจ ไม่ว่าอยู่ในศาสนาไหนก็ปฏิเสธที่จะมี ได้มันต้องมีจนได้แล้วก็มีอยู่กับคนทุกเผ่าทุกพันธุ์ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกศาสนา พระพุทธเจ้ายกเอาสิ่งที่มีมาแล้ว ขึ้นมาให้ดู ที่มีอยู่แล้วขึ้นมาให้ดูเพื่ออะไรให้เรารู้แล้วก็จะฝึกมันให้เจริญ สั่งสมมันให้มาก ทำให้มันมีเกิดขึ้นทุกขณะทุกขณะเพื่ออะไร เพราะบุคคลทำการงานก็หวังสำเร็จประโยชน์ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราทำแล้วมันไม่สำเร็จประโยชน์สิ่งที่ทำก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวความผิดพลาดมันก็ไม่ประสบความสำเร็จกับการดำเนินชีวิต ทำพูดคิดผิดพลาดอยู่ตลอดอย่างนี้เป็นต้น มันก็ทำให้ชีวิตนี้ไม่มีสาระไม่ได้แก่นสาร เรียกว่าขาดทุนอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ของการมีชีวิตเหมือนกัน งั้นเมื่อทุกคนปรารถนาความสำเร็จประโยชน์กับการมีชีวิตมันก็จะต้องมี ความวิริยะความเพียรขันติความอดทน ความจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งอกตั้งใจ อย่างรู้เนื้อรู้ตัว อย่างรู้เนื้อรู้ตัว ทั้งหมดนี่เป็นเครื่องประกันความผิดพลาด เป็นเครื่องประกันความล้มเหลวเป็นเครื่องประกันความ ความไม่สำเร็จประโยชน์ มันจะต้องสำเร็จประโยชน์ นั่นก็เป็นเครื่องประกัน ความไม่มีสาระหรือว่าความหมดสาระ ความไร้สาระเราจะไม่เกิดขึ้นกับเรา เป็นเครื่องประกันความขาดทุน ของการมีชีวิต เราจะมีแต่กำไรตลอดเวลา ดังนั้นการ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองมีตามวิถีของพุทธ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอบรมสั่งสอน ต้องไม่ลืมว่าพระพุทธเจ้าทรง ยกเอาธรรมขึ้นมาสอนเราเนี่ยไม่ได้เอาจากที่อื่น ไม่ได้ไปดึงธรรมข้อนู้นข้อนี้จากที่ไหนๆมาแต่เอาธรรมะที่มันมีอยู่กับเราแต่ไม่ ผู้คนไม่รู้จักไม่เข้าใจเอามาวิจัยวิจารณ์ให้เข้าใจ พอเข้าใจแล้วเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราขาดสิ่งนี้ไปนะ วันนี้เรามีขันติน้อยไปนะความอดทนอดกลั้นเราน้อยไป ทำไมถามว่าทำไมมันน้อยก็ดูสิร้อนหน่อยเราก็บ่น หนาวหน่อยเราก็บ่น ง่วงหน่อยเราก็บ่นหิวหน่อยเราก็บ่น ทำไมต้องบ่นก็มันเป็นอุปสรรคในการงาน ถามแล้วเป้าประสงค์ของชีวิตต้องการ ต้องทำการต้องการทำการงานเป้าประสงค์ของชีวิตต้องพัฒนาเป้าประสงค์ของชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า แล้วเราไม่สามารถเดินไม่สามารถพัฒนาไม่สามารถทำการงาน มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ในเป้าประสงค์นั้นแล้วก็ มีคนคอยเฝ้ามองเราสังคมคอยดูเราสิ่งแวดล้อมคอย ตำหนิติเตียนเรา เราก็มีความรู้สึกว่ามันยากนะกว่าจะมีความอดทนได้ มันยากนะกว่าเราจะสำเร็จได้ มันไม่ง่ายเลยนะ กว่าสิ่งที่เราก็ทำนี้มันจะรุ่ล่วง ให้เห็นผลได้อย่างนี้เป็นต้น ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจากความหมายของการไม่เข้าใจในการที่เราจะใช้ชีวิตตามวิถีคิดวิถีทำวิถีพูดในวิถีพุทธ ถ้าเป็นคนที่มีความเข้าใจรู้จักในวิถีพุทธอย่างชัดแจ้งเราก็จะรู้ว่า วันนี้เราขาดอะไร แล้วเราจะต้องเติมอะไรเพื่อให้มันเต็มในสิ่งที่เราขาดหรือสมบูรณ์ในสิ่งที่เราขาดเพื่อให้สำเร็จประโยชน์ในเป้าประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ ก็บอกแล้วว่าลำพังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันใช้อะไรไม่ได้สำเร็จประโยชน์คือมันใช้ไม่สำเร็จประโยชน์ไปหมด ตัวอย่างเช่นเรามีมือ ทั้งสองมือมีมืออยู่ข้างเดียวก็ไม่สำเร็จประโยชน์ และในมือข้างเดียวถ้าปฏิเสธนิ้วโป้ง ก็อาจจะไม่สำเร็จประโยชน์เหลือ4นิ้ว ปฏิเสธนิ้วชี้ก็ไม่สำเร็จประโยชน์เหลือ3นิ้ว ปฏิเสธนิ้วกลางนิ้วนางหรือแม้นิ้วก้อยซึ่งเล็กน้อยเหลือเกินก็อาจจะไม่สำเร็จประโยชน์ในการงาน และมือข้างเดียวนั้นแม้มี5นิ้วครบสมบูรณ์ แต่มีอยู่ข้างเดียวก็อาจจะสำเร็จประโยชน์ไม่ได้ดังหวัง เหมือนกับคนอื่นที่เขามีสองมือแล้วก็ทำได้ครบสองมืออย่างนี้เป็นต้น สมมติว่าถ้ามีสองมือแล้ว ถ้าไม่มีพลังกายไม่มีพลังปัญญา แล้วตาบอดอีกต่างหากหูหนวกอีกด้วย ขาก็พิการไอ้ขาพิการด้วยตัวไม่ตั้งมั่นด้วยสองมือเอาไปทำอะไร งั้นทุกอย่างมันต้องเป็นองค์ประกอบ งั้นการงานกว่าจะสำเร็จประโยชน์ได้หนึ่งอย่างอย่างละครั้งหรือเรื่องละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ใช้แค่คำว่าสมาธิอย่างเดียว มันไม่ได้ใช้แค่คำว่าสมาธิเราไปหาสำนักปฏิบัติธรรมที่เขาสอนแต่เรื่องสมาธิสอนแต่เรื่องสมาธิ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะ สมาธิมันก็มีอยู่จริงในการงานทุกอย่างอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันต้องมีองค์ประกอบของเป็นองค์ประกอบของสมาธิเป็นเครื่องประกอบของสมาธิมันต้องมีอะไรบ้างมันก็ต้องมีขันติความอดทน เวลาจะได้สมาธิก่อนจะได้สมาธินี่มันต้องทนไหม ก็ต้องทน ต้องมีความเพียรไหมก็ต้องเพียรพยายาม แต่เราไม่มองไงเราไม่มองสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเรามองแต่ เรื่องที่เป็นเป้าประสงค์ของเราก็คือสมาธิ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองให้ครบด้านมองให้ได้ทุกเรื่อง เราวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราสมาธิมากไปนะ เรานอนไม่หลับ นอนหลับไหม คนฝึกสมาธิมากๆนี่นอนไม่ได้นะ ถามว่าทำไมถึงนอนไม่ได้ ก็มันจะมีความรู้สึกว่าเราจะเป็นผู้ตื่นตัวตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลาในความหมายของคำว่า เราไม่สามารถจะทำให้ชีวิตเราผ่อนคลายได้ เพราะสมาธิเนี่ยอารมณ์หรือว่าสภาพธรรมของมันอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดก็คือความเพ่งอารมณ์ การเพ่งอารมณ์ ความเพ่งอารมณ์ที่ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างจดจ่อจับจ้อง จริงจังแล้วก็ตั้งใจ ทีนี้เราจะนอนนี่มัวแต่มาเพ่งอารมณ์นี่มันจะหลับไหม เราจะนอนมัวจะมาเพ่งคำภาวนานี่มันจะหลับได้ไหม เราจะนอนมัวจะมาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังนะมะพะทะมันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันมันก็หลับไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เราตื่นตาตื่นตัวตื่นใจด้วยความหมายของคำว่าเพ่งอารมณ์อยู่ตลอดเวลา งั้นก็ต้องมีองค์ประกอบแล้วคนฝึกสมาธิแล้วจะนอนแล้วทำยังไง ก็ต้องคลายอารมณ์จากการเพ่ง คลายแล้วหลับเลยไหม หลับ ถามว่าเพราะอะไรก็ลองจับอะไรอยู่นานๆเลย ลองจับอะไรอยู่นานๆเวลาพอคลายแล้วเรารู้สึกเหมือนร่างกายมันได้ผ่อนคลาย อวัยวะกล้ามเนื้อระบบประสาททุกส่วนมันได้ผ่อนคลายมันก็เบาสบาย ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย มันหลับเป็นอาชีพอยู่แล้ว แม้ขณะที่พูดนี่ก็ยังมีคนแอบหลับเป็นอาชีพเลย ไม่ต้องกำอะไรมันก็หลับได้ เพราะงั้นนี่คือธรรมชาติมนุษย์ไง ที่ตอนออกจากท้องแม่หรืออยู่ในท้องแม่นี่เราไม่ได้ลืมตานะเราฝึกที่จะไม่ลืมตามาตั้งเท่าไหร่9 เดือน แล้วออกมาเราก็ยังฝึกไม่เลิกนะ นี่ขนาดมันมาวัดก็ยังฝึกไม่ลืมตาอีก มันจะฝึกไม่เลิกอ่ะ มันแก่จะเข้าโรงอยู่แล้วมันก็ฝึกไม่ลืมตาต่อไปอีก นี่ก็คือธรรมชาติมนุษย์ไง งั้นเรื่องฝึกไม่ลืมตาเนี่ยไม่ต้องฝึก แต่มันก็ขยันจะฝึกแต่ฝึกให้ตื่นตาตื่นตัวตื่นกายตื่นใจเนี่ย ไม่ค่อยพยายามจะฝึกเท่าไหร่ งั้นอย่างที่พูดว่าสมาธิเนี่ย องค์ประกอบของสมาธิต้องมีสภาพคือจดจ่อจับจ้องจริงจังแล้วก็ตั้งใจ เราฝึกสมาธิเนี่ยเราไม่ใช่ได้แต่สมาธิอย่างเดียว เพราะคุณเครื่องให้สมาธินั้นสำเร็จประโยชน์มันต้องมีวิริยะความเพียร ต้องมีขันติความอดทน แล้วถ้าเราจะเอาสมาธิมาใช้กับสติ อันนั้นมันก็คนละเรื่องเพราะว่าสตินั้นมันเป็นเครื่อง ระลึกได้ระลึกรู้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่คือคุณลักษณะของสติ ฉะนั้น คนมีแต่สมาธิถ้าขาดสติ แม้เราจะจดจ่อจับจ้องจริงจังตั้งใจ แต่สุดท้ายมันก็ต้องพลาดไม่พลาดในอารมณ์ ของเราด้วยความเผลอเลอ หรือ มันก็ต้องไปพลาดใน สิ่งแวดล้อมหรือองค์ประกอบรอบๆกาย ก็อย่างที่บอกว่าแขนข้างเดียวมันทำอะไรไม่ได้มีแขนสองข้างก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้แต่หูหนวกตาบอด ถ้ามีแขนสองข้างแล้วขาดนิ้วทั้ง10มันก็ทำอะไรไม่ได้อีกเหมือนกัน งั้นองค์ประกอบหลากหลายเนี่ยมันต้องหลายสิ่งร่วมกันทำในหนึ่งสิ่งนั้นด้วยสติปัญญาสมาธิ งั้นสติเนี่ยมันเป็นเครื่อง สำรวจตรวจทานเหมือนกับทหารยามที่เฝ้าหน้าประตูแล้วมีตารอบตัว ทหารยามนี่ต้องมีลักษณะพิเศษก็คือมีตารอบตัวแล้วมองดูคนผ่านไปมาข้าศึกศัตรู เหนือใต้ออกตกบนล่างซ้ายขวาได้รอบทิศ และสำรวจตรวจตราได้นี่คือลักษณะ ของสติ คนมีสติแล้วมันจะมีความรู้เนื้อรู้ตัวทั้งภายในและก็ภายนอก มีคำกล่าวว่าให้มีสมาธิภายในกายตน คือสมาธิภายในกายตน นั่นก็คือจับจ้องในสิ่งที่ตัวเองมี แต่ถ้ามีคำพูดใหม่ว่า ให้มีความรู้เนื้อรู้ตัว ภายในตัวเอง นั่นคือ ความหมายของคำว่าสำรวจ สำรวจตั้งแต่หัวจดปลายเท้าของตัวเอง แต่ถ้าคำว่าสมาธิภายในกายตนเนี่ย มันต้องจับจุดใดจุดหนึ่งในตนเพราะว่าในกายตนเนี่ยมันกว้างมากใหญ่มากมโหฬารมาก อารมณ์สมาธิที่จะเฉียบคมได้เนี่ยมันจะต้องจับจุดใดจุดหนึ่งสักจุดหนึ่งตัวอย่างเช่น ลมหายใจเป็นต้น ไอ้รูลมเข้ากับรูลมออกเนี่ยมันเล็กนิดเดียว แต่เราก็ต้องมาจับมัน ทำไมไม่จับเนื้อจับหนังเพราะเนื้อหนัง มันกว้างมากไง มันผืนใหญ่มากมันกองเยอะมาก มันจับไม่ถูก จับไปก็เอ๊ะไม่เห็นมันมีอะไรมันก็หยุ่นหยุ่นไปเฉยๆไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเวลาสอนให้เจริญสมาธิท่านก็จะสอนให้เจริญอานาปานสติกรรมฐาน สอนให้เจริญสมาธิก็จะสอนเรื่อง นอกจากอานาปานสติกรรมฐานก็จะสอนให้เรื่องเจริญกสิณ ปฐวีกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณอาโปกสิณ แล้วก็กสิณสีแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าจะ เจริญ สมาธิที่ไม่ต้องพิจารณาเรื่องกสิณ ส่วนใหญ่แล้วพระองค์ก็จะสอนให้เจริญกายคตานุสติกรรมฐานซึ่งก็มีอารมณ์สมาธิที่เบาบางมาก มันก็จะก้ำกึ่งเข้าไปสู่ความว่ามหาสติละใช้ตัวสติเป็นตัวกำหนดรู้ คือมันกว้างมากกายคตานุสติกรรมฐานเนี่ยมันกว้าง ก็ไม่จัดว่าเป็นองค์สมาธิ ถ้าจะเทียบแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องฝึกสติซะมากกว่า ในกำลังสมาธิที่ได้อย่างช่ำชองอย่าง มั่นคงอย่างคมกล้าแข็ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดเล็กๆได้จากการเพ่งพิจารณาในเรื่องหรือจับจ้องในเรื่องจุดเล็กๆจุดใดจุดหนึ่งทั้งภายในกายและก็ภายนอกกาย เช่นถ้าเราจะพิจารณากายคตานุสติกรรมฐาน ให้มันเป็นสมาธิ ก็พิจารณาอวัยวะภายในตอนนี้เราจะต้องการดูตับ ก็มองแต่พอตับ เอาตับมันก็มีตับอ่อนตับแก่อีกแล้วกูจะดูแก่หรืออ่อนดีล่ะมันก็จะต้องมีคำถามออกมาอีกซึ่งมันยากมากในการบริหารจัดการอารมณ์ให้มันตรงต่อจุดและเป้าประสงค์ที่ตัวเองต้องการ ซึ่งจะต่างจากเวลาพิจารณาลมหายใจ มันรู้ชัดมันเข้าใจใช่ไหมมันไม่กว้างออกไป ถ้าจะไปดูหัวใจหัวใจก็มีตั้ง4ห้องกูจะพิจารณาห้องไหนดีวะ ห้องนู้นก็เต็มหมดอีหนูมาอยู่ห้องนี้ก็เต็มหมดไอ้หนูมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยห้องนู้นก็สมบัติกู แล้วกูจะอยู่ห้องไหนดี มันก็เลยค่อนข้างจะลำบากเพราะงั้นสมาธิที่ฝึกได้จากกายคตานุสติกรรมฐานก็เป็นสมาธิแบบพื้นๆถ้าอยู่ในขั้นปฐมฌานก็น่าจะได้แต่ถ้าเข้าถึงชั้น2ชั้น3ชั้น4ทำไม่ค่อยได้ทำยาก เพราะมันกว้างมันจับจ้องไม่ได้นาน มันจดจ่อไม่ ได้ชัดเจน เพราะว่า อาการของการที่จะเป็นสมาธิขั้นสูงได้นะมันต้องมีอารมณ์จดจ่อจับจ้องจริงจังแล้วทำให้เกิดความตั้งมั่นและตั้งใจ เขาก็เลยท่านก็เลยบอกไว้ว่าวิธีการที่จะทำให้สมาธิแกร่งกล้าและกล้าแข็ง ก็ฝึกสิ่งที่เป็นจุด จุดเล็กๆนิมิตคือเครื่องหมายเล็กๆส่วนสติ โอ้ยมันกว้างมาก มันกว้างทั้งอนันตจักรวาล หลวงปู่จึงพูดสอนบอกไว้เสมอว่าสติเนี่ยมันเป็นเหมือนดัง อากาศที่ซึมสิงเข้าไปในบรรยากาศ แต่สมาธิมันเหมือนดัง ภูเขาที่ตั้งตระหง่าน ไม่หวั่นไหวไม่หวาดผวาไม่สะดุ้ง ไม่สะเทือนต่ออาการบีบคั้นทั้งลมทั้งพายุฟ้าผ่าฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้ภูเขาก็ยังคงที่อยู่ ทั้งหมดนี่แหละคือสิ่งที่อยากพูดให้ฟังให้เข้าใจ เวลาเราไปหาสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆถ้าสำนักนี้เขาสอนสมถะอย่างเดียว เราก็ไม่ใช่จะได้สมถะมาอย่างเดียว ถามว่าเพราะอะไร ก็เราก็ต้องมีองค์ประกอบของสมถะด้วยองค์ประกอบของสมถะหรือสมาธินั้น ก็คืออย่างน้อยเราก็ต้องมีขันติความอดทนวิริยะความเพียรพยายาม แต่ว่าไอ้ขันติความอดทนวิริยะความเพียรพยายามเนี่ย สำหรับสมถะแล้วมันจะแกร่งกล้าแข็งมาก ซึ่งจะต่างจากผู้ที่ฝึกมหาสติปัฏฐานหรือสติ จะมีขันติน้อยมาก จะมีวิริยะความเพียรน้อยไม่มากไม่ต้องใช้กำลังเยอะถามว่าเพราะอะไรก็อากาศที่มันสิงไปรอบๆกายเราเนี่ยมันต้องมีความเพียรอะไร มันไม่ต้องพยายามอะไรเพราะมันเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแค่เราไปรับรู้มันรับรู้มันรับรู้มันรู้เล็กรู้น้อยรู้นิดรู้หน่อยรู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเข้มข้นนะพูดง่ายๆไม่ต้องไป ขยันหมั่นเพียรอะไรเยอะมีแค่ตัวรู้เฉยๆรู้ทั้งภายกายกายในกาย รู้ทั้งกายนอกรู้ทั้งกายในรู้ไปเรื่อยๆไม่ได้ไปอะไรมากมายค่อยๆอ้อยอิงไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆแต่มีความรู้ชัดอยู่ในขณะนั้นขณะนั้นเท่านั้นเอง ถามว่าเอารู้ในกายเบื่อแล้วออกไปรู้นอกกายได้ไหมอ้าวก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไร รู้ภายในกายแล้ว